วันนี้มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ คนดูเยอะมากๆเลย คือมีต่างชาติสาวสวยเธอชื่อว่าซาร่า บอกว่าดูสิ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะ ฉันอยู่ที่ภูเก็ตกำลังจะวิ่งไปออกกำลังกาย อยู่ดีๆก็มีดุกดิกตัวหนึ่งมาวิ่งกับฉันด้วย ดูสิ คือฉันน่ะวิ่งนานตั้ง3ชั่วโมงเลยนะ แล้วดุกดิกตัวเนี้ยมันก็ไม่ไปไหนเลย วิ่งตามฉันตลอด น่ารักมากๆเลย ตั้ง3ชั่วโมงแล้วดูสิ แม้น่ารักสุดๆเลยล่ะซาร่าบอกว่าเจ้าดุกดิกตัวเนี้ยได้ใจของฉันไปแล้วนะ เวลาไปไหนมาไหนมันก็ตามฉันตลอดเลย ระหว่างที่อยู่ภูเก็ตอะมีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่า อ้าวต่างชาตินี่ไม่รู้จักซะละ เมืองไทยอะเขามีหมาทะเลนะจ๊ะ และหมาทะเลเนี่ยใจดีทุกตัว หน้าตาก็น่ารัก ไม่แน่นะ น้องอาจจะเหงา เลยแบบขอตามมาเล่นด้วยหน่อย บางคนบอกว่าน้องอาจจะเห็นมีเพื่อนๆดุกดิกได้ไปอยู่เมืองนอก ก็เลยอยากจะไปบ้าง เบื่อทะเลและอยากจะไปเล่นหิมะ ก็เลยแบบหาวิธีที่ทำให้มนุษย์เนี่ยหลงรักนะสิ บางคนบอกว่า โอ้ยเจ้าตัวเนี้ยสงสัยจะหลงรักคุณแล้วล่ะ ไม่อยากจะคิดเลยนะ ว่าถ้าเกิดคุณกลับประเทศไปเนี่ย เจ้าดุกดิกตัวนี้จะเหงาขนาดไหน โดยซาร่ามาตอบนะบอกว่าตอนเนี้ยฉันน่ะยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่เลย แต่ว่าฉันตามหาเจ้าดุกดิกตัวนี้ไม่เจอสิ ฉันน่ะแอบรู้สึกเสียใจมากเลยนะบางคนก็บอกว่านี่แหละ คือบอดี้การ์ดประจำทะเลภูเก็ต ดูน่ารักไหมล่ะจ๊ะ คุณน่ะได้เจอเพื่อนร่วมทางที่แสนดี และมันก็พร้อมจะปกป้องคุณด้วยนะ แมทธิวบอกว่า โอ้โห ดูแล้วน่ารักจังเลย ฉันน่ะอยากจะเลี้ยงหมาบ้าง แต่ว่าฉันรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันก็ต้องกลับประเทศละ ฉันก็เลยไม่กล้าจะผูกพันพวกนี้มาก บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าแม่หมาทะเลไทยใน service นักท่องเที่ยวดีมากๆเลยนะ ได้ใจนักท่องเที่ยวไปอย่างจัง บางคนบอกแหมถ้าเกิดเป็นเรานะไปเที่ยวเมืองนอก แล้วแบบเจอหมาทะเลแบบนี้ เห็นแล้วเราต้องใจละลายแน่ๆเลยอะบางคนก็บอกหมาไทยนี่แหละได้ใจนักท่องเที่ยวไปหลายประเทศแล้วนะ โดยรวมเป็นยังไง เจอคนไทยก็เป็นมิตร หมาไทยยังเป็นมิตรอีกต่างหาก ที่สำคัญเนี่ยอ้อนเก่งมากๆเลยนะ แม้เจ้าดุกดิกที่เมืองไทยเนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่ดี แถมยังดูแลความปลอดภัยดีเยี่ยมด้วย แจ็คบอกว่าโอ้โห หมาตัวนี้ทำไมถึงน่ารักจัง มันวิ่งตามเธอไปทุกที่เลยเหรอ อย่าลืมนะ หาอะไรให้มันกินด้วยล่ะลีน่าบอกว่าโอ้โห เธอน่ารักจังเลยอะฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันอยากจะร้องไห้ ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ทำไมแบบหมาไทยถึงน่ารักขนาดนี้ ฉันเห็นแล้วถ้าเกิดเป็นฉันนะ ฉันจะแบบเอามันมากอดเอาไว้เลยล่ะ แอนนี่ค่ะ บอกว่าถ้าเกิดเป็นฉันนะ ออกมาวิ่งตอนเช้าแล้วเจอแบบเจ้าดุกดิกแบบนี้ ฉันจะต้องรู้สึกปลอดภัยมากๆเลยแหละ ทำไมมันถึงน่ารักขนาดนี้ และนอกจากคลิปนี้นะมีคนเข้ามาดูหลายแสนวิวเลยค่ะ ทั้งๆที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อ2วันที่ผ่านมาแล้วมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้มีคนเข้ามาดูเยอะมากๆเลย เธอบอกว่าในระหว่างที่อยู่ในเมืองไทย เธอดูนะไม่ใช่แค่หมาทะเล ยังมีแมวห้องแอร์อีกต่างหาก นี่คือ 7-Eleven คือเขาให้บริการลูกค้าเนี่ยดีมากๆเลย หรือว่าจะคอยชาร์จเงินก็ไม่รู้สิ แต่ว่าฉันละหลงรักแล้วนะ ฉันเจอแบบเนี้ยฉันน่ะติดใจต้องเข้ามาซื้อของที่เซเว่นทุกๆวันเลยรู้ป่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่วันละแค่ครั้งเดียวนะ วันละหลายๆครั้งเลยจ้าบิกกี้บอกว่า ว้าว เมืองไทยเนี่ยเป็นดินแดนแห่งความ Amazing จริงๆบางคนก็บอกว่านี่แหละที่มาของคำว่า cashier ก็คือ cat แล้วก็เชียร์ไงจ้าบางคนบอกว่าอย่าลืมนะจ๊ะ ถ้ามี all member เอาแต้มมาให้เจ้าแมวเหมียวนี้ด้วยจ้ะบางคนบอกนี่เรียกว่าเป็นแมวกวักค่ะลอเรนบอกว่าโอ้โห น่ารักจังเลยอะตอนที่ฉันมาเมืองไทยเนี่ยฉันก็ติดใจพวกเจ้าน้องหมาน้องแมวนี่แหละ ดูแล้วน่ารักจริงๆ แครินบอกว่าเหมือนเจ้าเชลล่าที่บ้านของฉันเลยอะคิดถึงมันเหลือเกิน แต่ว่าเจ้าตัวนั้นนะมันจากฉันไปแล้ววะสิบางคนก็บอกว่า เจ้าแมวเหมียวตัวเนี้ยดูสีสวยแล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะ บางคนบอกว่าคุณจะต้องปลดล็อกสิ่งที่คุณไม่เคยทำเมื่อคุณเจอเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ใน7-Eleven นี่แหละไบรน่าบอกว่าอุ้ยฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันร้องไห้เลยอะฉันน่ะเป็นคนที่รักแมวมาก แต่ว่าแมวที่ฉันเลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับฉันแล้วเนี่ยสิซาร่านะคะบอกว่าฉันรู้สึกว่าเมืองไทยนี่สวยมากๆ ฉันได้พบกับอัญมณีที่ซ่อนอยู่ ที่นี่คือเกาะพีพี บรรยากาศนี้คือสวยงามมากๆ เธอรู้ไหมฉันน่ะได้มาเจอเพื่อนใหม่ที่นี่ด้วยแหละ คือคนน่ะเยอะมากๆเลยนะ และส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติ ฉันรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่แสนดีเหลือเกิน บรรยากาศนั้นสวยงามมากๆ แถมยังได้เจอเพื่อนชาวต่างชาติอีกโดยมีคนไทยบางคนนะมาคอมเมนต์บอกว่านี่คือดินแดนของฝรั่งไปแล้วครับ ไม่ใช่ดินแดนของคนไทยแล้วล่ะ ซาร่าบอกว่าฉันน่ะชอบมากๆเลยนะ ตอนที่มาเที่ยวเกาะฉันรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆในประเทศไทย ตอนแรกเนี่ยเท่าที่ฉันศึกษามาไม่มีใครบอกเลยว่าทะเลไทยเนี่ยสวยงามมากมายขนาดไหน จนฉันได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง เธอรู้ไหมฉันมาเมืองไทยครั้งแรกตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะ แล้วฉันก็ได้ไปประเทศอื่นบ้าง แต่สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องกลับมาที่เมืองไทยนี่แหละ เพราะว่าเป็นประเทศที่ฉันรู้สึกว่ามีธรรมชาติที่สวยงามโดยเฉพาะท้องทะเล และผู้คนก็ดีมากจริงๆ เรียนาบอกว่าฉันไม่แน่ใจนักนะ ถ้าเกิดมาเที่ยวเมืองไทยตอนนี้มีชาวต่างชาติมากมาย ระวังนะ สิ่งต่างๆที่เธอต้องเจออาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้ โพลีน่าบอกว่าฉันน่ะอยากจะนั่งเรือหางยาวบ้างจังเลย เธอได้มีโอกาสไปนั่งเรือหางยาวบ้างหรือยัง ซาร่าบอกว่าที่ฉันเคยมาเมืองไทยตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมา ฉันยังไม่เคยมาเกาะนี้เลย ที่นี่คือเกาะยาวน้อย สวยงามจริงๆ ไทลี่บอกว่าฉันรู้สึกว่าธรรมชาติในเมืองไทยนี่สวยงามมากๆเลยนะ แต่ว่าช่วงหลังพอมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเมืองไทยมากขึ้น บางคนเนี่ยไม่รู้จักรักษาความสะอาดในเมืองไทยเลยและซาร่าก็ได้ทำคลิปหนึ่งนะบอกว่านี่มาดูเหตุการณ์นี้สิ ตอนนี้ฉันอยู่เมืองไทย แต่เวลาทำแบบนี้นะ ไม่ต้องบอกเลยใครๆก็รู้ว่าอยู่ที่เมืองไทยเพราะอะไรรู้ไหม เธอดูสิ ที่บริเวณทางเข้าจะมีแบบรองเท้าถอดอยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลยอะเมืองไทยเนี่ยเขาไม่ใส่รองเท้าเข้าไปด้านในกันไง เพราะฉะนั้น ทุกๆคนจะต้องถอดรองเท้าเอาไว้ด้านนอกนะ และฉันมีอะไรจะบอก ฉันได้มาพบเจอสถานที่นี้ ที่นี่คือสวรรค์บนดิน อุทยานแห่งชาติเขาสก เธอดูสีของน้ำสิ สวยงามมากๆ และบรรยากาศที่ได้ล่องเรือ พร้อมกับบ้านที่ลอยอยู่บนน้ำ เป็นบรรยากาศที่ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยนะ ว่าเต็มไปด้วยธรรมชาติที่ สุดแสนจะบรรยาย เทรเวลินบอกว่าสวยงามมากจริงๆ ที่นั่นคือที่ไหนอะแองเจลีนาบอกว่าฉันได้เพิ่มเอาไว้ใน list เรียบร้อยแล้วแหละ อยากจะไปสัมผัสที่นี่มากๆเลย โดยซาร่านะตอนนี้เธอได้อยู่ที่ภูเก็ตค่ะ เธอบอกว่าความชอบของฉันที่อยู่ในเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการได้ฝึกมวยไทยนี่แหละ ฉันน่ะพยายามฝึกอย่างต่อเนื่องเลยนะ รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ชาลีบอกว่า ว้าว เดี๋ยวนะเธอเป็นผู้หญิงที่ชื่นชอบกีฬามวยไทยเนี่ยนะ ช่างเป็นผู้หญิงที่ strong จริงๆ โดยซาร่านะบอกว่าเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา ฉันได้ไปอเมซอนด้วยนะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ฉันจะต้องเจอ มันเป็นสิ่งที่ฉันน่ะแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ขณะนั้นเป็นเวลา 5 โมงเย็น ฉันน่ะไม่คิดเลยนะ ว่าฉันจะได้เห็นด้วยตาตัวเอง แต่ว่านี่คือสิ่งที่เจ๋งที่สุดที่ฉันได้พบเห็นในป่าอเมซอน นั่นก็คือเจ้างูอนาคอนดานั่นเอง โดยคลิปนี้นะคะ มีคนเข้ามาดูเกือบ 12 ล้านวิวเลยค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แบบเยอะมากๆ บอกว่าอนาคอนดาพันธุ์เนี้ยเข้าไปลูบหัวมันเล่นได้นะ มันไม่มีพิษจ้ะ บางคนก็บอกว่า อ้าว เจ้าอนาคอนดาลอยคอติดเกาะอยู่แบบนั้น ทำไมไม่มีใครเข้าไปช่วยเลยล่ะบางคนก็บอกว่า โอ้โห เธอต้องแล่นเรือช้าขนาดไหนเนี่ย ฉันแทบจะสังเกตไม่เห็นแรงกระเพื่อมของน้ำเลยนะ แต่เขาเข้าใจแหละ เจ้างูตัวเนี้ยมันอาจจะหลับอยู่ใช่ไหมบางคนก็บอกว่าไม่อยากจะคิดเลยว่าอะไรจะอยู่ในท้องงูเจ้าตัวนี้บ้างแต่แค่เห็นคลิปวิดีโอแบบนี้ก็เสียวแล้วนะคะ ตัวใหญ่มาก เพื่อนๆเห็นแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ